Drop the beat.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ gang game คิด Cast รายการ cast เกมรูปแบบใหม่ครับ
คิดจะพักคิดถึงคิด cast แต่ถ้าคิดจะ cast คิดถึงพวกผ
คิดถึงพวกผ
ม
มกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะฮะหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานสำหรับผมเจมส์โน้ตนะครับ
ครับผมเจมส์นบครับผม
สำหรับวันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับเกมมังกรหยก Frontier นะฮะ
ครับผม
อ่าซึ่งเพิ่งเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งล้าน ไอ ดีไปเมื่อไม่นานนี้นี่เอง
หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน ไอ ดี
นะฮะแล้วก็ล่าสุดนะฮะเราได้ไปออกงานนะฮะ Mobile Game Fest ซึ่งมังกรหยกเนี่ยร่วมกับ Ozone Gaming Gear ภายในงานเนี่ยผมก็ได้ไปพบกับผู้เล่นหลายๆท่านนะฮะโดยเฉพาะลุงโอนะเท่าที่ผมจำได้นะฮะก็ได้สอบถามข้อมูลกันมามากมายนะฮะจนทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะทำคลิปแนะนำแนวทางการเล่นเทคนิคการเล่นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้กันโดยเฉพาะในส่วนของคลิปนี้เราจะมาเผยเคล็ดวิชาเก่งเร็วเคล็ดวิชาเก่งเร็วของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของการฟาร์มหมูเวทีดวลเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักการปั๊มแต้ม อ่ะมันทำยังไงต้องไปดูในคลิปเนาะที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะในส่วนของท้ายรายการเนี่ยเดี๋ยวเรามีของมาแจก
อืม ของแจก
ใช่ของแจกของเราเนี่ยก็คือนี่แหละครับหูฟังของ
หูฟัง
Gaming Gear
หูฟังของ Gaming Gear Ozone
ใช่อีกสิบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นนะฮะทอง สองพัน โกสิบรางวัล
โอ้โหสองพันโก
อ่า
ลืมตาอ้าปากได้เลยนะเนี่ย
คือเกมของเราเนี่ยปกติใจป้ำอยู่แล้ว
โอ้โห
อ่าไม่มีงานไหนที่เราไม่แจกเราแจกรัวๆผมผมกล้าพูดได้เลยนะไม่มีเกมไหนที่แจกมากขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วผมว่าเพื่อไม่การเสียเวลา
อ่า โอเค ครับ
เราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าเนาะเข้าไปดูกันเลยครับ
ได้เลย ทางทีมงานผู้จัดทำคลิปนี้ ต้องขออภัยมาณที่นี้เป็นอย่างสูง และขอขอบพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณด้วยดีเสมอมา ทีมงานมังกรหยก Frontier เฮ้ย จะหล่อไปไหนวะเนี่ย
เคล็ดวิชาเก่งเร็วมันเป็นยังไงนะฮะเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าขั้นแรกเนี่ยผมขอนำเสนอในส่วนของ
ฟาร์มยังไงให้ได้ของ
ว่า ใช่ขั้นแรกเลยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราฟาร์มหมูเนี่ยเราจะฟาร์มตอนช่วงกิจกรรม
ครับ
ใช่เราจะไปตอนช่วงกิจกรรมเพราะกิจกรรมเนี่ยมันจะ drop หมูมาหมูมันได้เหรียญ เราก็จะเอาเหรียญเนี่ยไปแลกของรางวัลได้ตามกิจกรรมนะครับ
ครับ
อ่า หลักๆเลยเนี่ยผมจะแบ่ง ด่านในการฟาร์มเนี่ยออกเป็นสามด่านนะฮะสามด่านนี้คุ้มสุดแล้วพูดผมพูดได้เลยว่าสามด่านนี้คุ้มสุดแล้วเมื่อกิจกรรมหมูมานะฮะ
ทำไมถึงคุ้มฮะ
หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ผมทำให้ดูเลย ด่านแรกที่เราจะนำเสนอเนี่ยคือ ฝีมือพักกยาจก เราเข้าไปที่ยอดฝีมือพักกยาจกหก นะฮะดูให้ดีเลยนะฮะ เสีย stamina ห้าเดี๋ยวเราลองให้ดูสักด่านแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่า หลักๆเลยเนี่ยนะครับการฟาร์มหมูเนี่ยด่านนี้เนี่ย หลักๆเลยจะเสีย stamina แค่ห้านะครับ แล้วเราจะได้ ตัว อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ไอ้ character หลงจีนหรือหรือหลายๆคนเรียกว่ากิกี้
อ่า
อ่าตัวเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ในด่านนี้มันจะให้เลยสองตัวชัวร์ๆใช่
สองตัวฟันธง
เมื่อคุณเข้าไปเล่นเนี่ยคุณจะได้เลยสองตัวในทุกๆครั้งที่คุณเล่น
ครับ
อ่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้แหละครับหนึ่งคือสองตัวสองคือยาได้ยาฝึกฝน
ครับ
อ่าได้ยาฝึกฝนประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นต่อหนึ่งด่านนะครับ แล้วก็มีโอกาสสุ่มหมูนะครับสุ่มหมูด้วย stamina ที่เราเสียเนี่ยน้อยเพียงแค่ห้านะฮะถ้าเทียบกับด่านอื่นเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเราได้อ่ากิกี้ตัวละครอัพ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยสองตัวนะครับแล้วเราก็ได้ยาฝึกฝนสามชิ้นบางทีก็ได้สี่ชิ้น
กวาดล้างได้เหมือนกันไหม
กวาดล้างได้เหมือนกันครับกวาดล้างก็ได้เหมือนกันเลย
อ่า ครับผมก็คือ
นะฮะ อ่า
สำหรับใครไม่อยากเสียเวลาก็กวาดล้างได้เหมือนกัน่
ใช ต่อไปเลยนะไปไปด่านที่สองเลยนะฮะไปด่านที่สองเลยก็เป็นผาสำนึกตน
อ่าสำนึกตน
ใช่เข้าไปที่ผาสำนึกตนนะฮะเลือกไปที่ผาสำนึกตนเก้า
อันนี้ก็ได้สองเหมือนกัน
คลิกอ่ะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้คือมันจะสุ่ม
อ๋อ
มันจะสุ่มในส่วนของตัวกีกี้เนี่ยผมเรียกว่ากีกี้แล้วกันมันจะสุ่มตัวกีกี้ให้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ตัว
โอ้โห
อ่ามันจะสุ่มนะคือในตอนหนึ่งด่านคุณอาจจะได้หนึ่งก็ได้คุณอาจจะได้สี่ก็ได้อาจจะได้สามก็ได้
ถือว่าเป็นด่านที่คุ้มอีกด่านหนึ่งนะ
อ่า ใช่อันนี้ก็คือถ้าในส่วนของคนที่ยังเล่นไปไม่ถึงด่านด่านด่านเมื่อกี้เนาะด่าน
ครับ
ด่านอ่าด่านยอดฝีมือพระกยาจกเนี่ยก็มามามาเล่นในเรื่องของด่านนี้ได้นะครับก็ก็ถือว่าคุ้มคุ้มอยู่คุ้มกว่าด่านอื่นนะนะดีกว่าเราไปเล่นด่านที่มันเสีย
อ่า
stamina สิบนะฮะแล้วก็ถือว่าเสีย stamina ไปโดยโดยใช้เหตุ
ไม่ได้หมูไม่ได้อะไรเลย
ช่วง ช่วงที่กิจกรรมมานะฮะอันนี้อันนี้เราได้หนึ่ง
อ่าอย่างนี้ <laughs> ได้หนึ่งตัวอันนี้อันนี้
ใช่อันนี้หนึ่งไปลองกันดู
ครับ
นะครับไปลองกันดูก็คือจะสุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ตัว
ครับ
มีหนึ่งด่านที่เราจะนำเสนอก็คือเหตุด่วนข้างทางนะฮะในส่วนของเหตุเหตุด่วนข้างทางเนี่ยเราก็จะเลือกไปที่เหตุด่วนข้างทางแล้วก็เลือกไปที่เหตุด่วนข้างทางหนึ่งนะฮะ
อ่าเป็นเทพอินทรี
อ่าเทพอินซีในส่วนของด่านนี้ก็จะเหมือนกับด่านแรกที่เรานำเสนอไปก็คือจะได้ในส่วนของตัวกิกี้มาบวกค่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยสองตัว
ครับ
นะครับแล้วก็เสีย stamina ห้าหลักๆเลยใจความสำคัญมันอยู่ประมาณนี้
ครับผม
ก็คือยิ่งเราเสีย stamina น้อยเท่าไหร่แล้วอันนี้คือเราพูดถึงในตอนกิจกรรมนะ
ครับ
เราก็จะได้เราก็จะมีโอกาสนะ drop หมูมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
แล้วเราก็มีโอกาสเอาเหรียญเนี่ยไปแลกจริงๆอยากเล่นในส่วนของช่วงการฟาร์มเนี่ยให้ให้ในช่วงของของกิจกรรมเนาะแต่พอดีช่วงกิจกรรมมันไม่มาเนาะเราก็เลยเอาโอเคเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นแล้วกันนะครับว่าสามด่านนี้ถือว่าคุ้มค่าเห็นไหมเราจะได้สองตัวถือว่าคุ้มค่าที่สุดในการในการฟาร์มหมูพูดอย่างนี้กันในการฟาร์มหมูในการปั๊มหมู
อ่า ครับผม
นะฮะ หัวข้อต่อไปเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างเป็นใจความสำคัญของของคลิป
อืม
เผยเคล็ดวิชาเก่งของเราเก่งเร็ว นะฮะเก่งเร็ว
เป็นระบบใหม่
อันนี้คือระบบใหม่ เข้าไปที่ภารกิจนะครับ เข้าไปที่เวทีดวลก็ก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่นานนี้เองนะ
ครับ
เวทีดวลเนี่ย ในตอนนี้นะครับ มันจะแบ่งเป็นในส่วนของฤดูการแข่ง นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือขั้นนั่นแหละในจริงๆมันก็คือขั้น
อ่า
มันจะมีทั้งหมดสี่ขั้นนะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่ขั้นให้ท่านเลือก
มันจะมีเวลาบอกอยู่ว่าอีกกี่วันสิ้นสุด
ใช่ ใช่ หลักๆเลยเนี่ยนะครับ ใจความสำคัญของการ มาเล่นอันนี้นะฮะ มันคือของรางวัลนั่นเองนะผมมองว่าหลายคนก็น่าจะสนใจของรางวัลอยู่ สมมติเนี่ยด่านที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็ขั้นสูงสุด สามพันห้าร้อย ถ้าคุณเก็บคะแนนให้ได้ สามพันห้าร้อย เนี่ย คุณจะได้
หนึ่งตัว
ในส่วนของ
เล็งหูชง
เล่งหูชงเนี่ยสิบชิ้นส่วน
เท่ากันหนึ่งตัว
ใช่ แล้วก็เมื่อคุณมี สามพัน แต้มเนี่ย คุณจะสามารถกดรับได้ทุกๆอันเลย
อ๋อเป็นรับเป็นขั้นบันได
ใช่ เมื่อคุณมี สามพันแต้มปุ๊บ
อ่า
คุณกดรับ
คุ้ม
สองพันห้าร้อย เก้าร้อย หกร้อย สามร้อย ก็ได้
ครับผม
แต่ที่มาของ สามพัน แต้มเนี่ยมันไม่ง่ายฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอขอพูดนิดนึงว่าป้ายรางวัล ป้ายของการเล่นกิจกรรมเนี่ย นะฮะ เขาจะใช้ป้ายวีรบุรุษ
ครับ
นะฮะ ซึ่งไอ้ป้ายวีรบุรุษเนี่ยนะครับ มันจะหาได้จาก อ่า ค่า active ประจำวันนะฮะ หนึ่งวันเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำได้หมดทั้งสี่กล่องเนี่ย เราจะได้ทั้งหมดเนี่ยสิบชิ้น เล่นในที่นี้นะฮะ หนึ่งตาเนี่ยใช้หนึ่งป้าย
อืม
นะครับ หรือว่า มันมีอีกที่หนึ่งนะ ที่สามารถหาป้ายได้ก็คือร้านค้าลึกลับ
อ่า
อ่า ร้านค้าลึกลับมันมีโอกาสสุ่มให้เราเนี่ยเข้าไปซื้อป้าย วีรบุรุษได้ก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเล่นในส่วนของ
ครับผม
โหมดเนี้ย ผมมองว่าต้องมีการวางแผนมาก่อน ต้องมีการวางแผนมา ไม่ใช่อยู่ดีมีป้ายเข้าไปเล่นนะฮะ ถ้ามีป้ายเข้าไปเล่นปุ๊บเนี่ย ของรางวัลที่คุณจะได้เนี่ย มันจะน้อยกว่าการที่คุณวางแผนก่อน
ครับ
นะฮะ ควรเก็บสะสมป้ายเนี่ย นะฮะ ควรเก็บสะสมป้ายเนี่ยไว้ให้ได้มากๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะบอกในช่วงท้ายแล้วกันว่าทำไมถึงต้องเก็บป้ายสะสมไว้ให้ได้มากๆก่อนที่จะเข้าไปเล่น นะฮะ แล้วก็ควรวาง rate item ว่าเราเนี่ย กะเกณฑ์ว่าเราอยากได้ item ของ loop ไหนของขั้นไหน นะฮะ สมมติว่าถ้าผมเนี่ยอยากได้ขั้นของเล่งวูชงเป็นตัวละครเนี่ย ม่วงสิบสี่ ก็เอาไปย่อยก็ได้ พันห้าร้อย รวมถึงของรางวัลเนี่ยที่มันจะจะตามมาเนี่ยก็จะมีคัมภีร์อ่าคัมภีร์ที่จะเป็นวาสนากับเล่งวูชงก็จะบวกคี บวกแม่นยามบวก damage นะครับหลักๆเลยเนี่ย การใช้ป้ายหนึ่งป้ายเนี่ยผมมองว่าการที่เราจะปั๊มเนี่ย ให้ได้คะแนนเนี่ยมันจะได้อยู่ในประมาณ ประมาณยี่สิบแล้วกันผมคิดว่าประมาณยี่สิบนะฮะชนะหนึ่งครั้งเนี่ย
อ่า
ชนะหนึ่งครั้งเนี่ยได้ยี่สิบ คะแนนนะฮะ แล้วถ้าคุณชนะเนี่ยติดต่อกันห้าครั้งนะครับ ในเนี้ย เขาจะให้คุณเพิ่มมาอีกสิบแต้ม
ครับผม
อ่ามาดูกฎกันนิดนึง นะฮะทุกครั้งที่เราชนะห้าครั้งเนี่ยให้มาสิบแต้มแต่ต้องไม่เกินสองร้อยแต้มนะ
อ่า
อ่าแล้วเราก็สะสมแต้มเนี่ยไปรับของรางวัล นะครับ เท่ากับว่าเนี่ยถ้าเราเนี่ยต้องการ สามพันห้าร้อย แต้มเนี่ย นะครับเพื่อแลกเพื่อแลกของเนี่ยตามขั้นที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราต้องมีป้ายทั้งหมดเนี่ยอันนี้ผมไปทำการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะแลก ขั้นของเล่งฮูชงเนี่ย นะครับ สามพันห้าร้อย แต้มเนี่ยนะฮะ คุณต้องมีป้ายทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้า ป้าย ที่เราคิดจากเบสขั้นต่ำก็คือยี่สิบแต้ม
ยี่สิบแต้ม
แล้วก็ คะแนนพิเศษนะครับเมื่อเรา ทำการเล่นติดต่อกันไปห้าครั้งชนะห้าครั้งเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับคิดยังไงผมคิดจาก เราต้องมีป้ายเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าป้ายนะครับ โดยที่ เราคำนวณจากจำนวนหนึ่งร้อยป้ายเนี่ยเราจะทำได้สองร้อย สองพันสองร้อยแต้ม
อ่า
นะฮะ สองพันสองร้อย แต้มเนี่ยผมคิดจากโบนัสพิเศษสองร้อยแต้มด้วยนะแต่สองร้อยแต้มเนี่ยมันหมดไปแล้ว
อืมอืม อืม
ต่อไปเนี่ยเราจะใช้อีกหกสิบห้าป้าย นะครับหกสิบห้าป้ายเนี่ยเราจะได้อีก หนึ่งพันสามร้อย แต้มมันก็จะครบพอดี สามพันห้าร้อย แต้มซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องกักเก็บป้ายนั้นไว้ไม่ควรรีบเข้าไปก็จากที่ผมบอกไปในครั้งแรกว่าถ้าสมมติว่าสายฟรีเลยนะไม่ยอมเสียทองนะ คุณก็ คุณก็จะสามารถเก็บได้จากค่า Active
สิบ
ประจำวันเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยสิบป้าย สิบวันหนึ่งร้อยป้าย ยี่สิบวัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในมุมมองผมเนี่ย ไอ้ลูปของพวกเนี้ย มันจะวนมันจะวนมาเรื่อยๆเราสามารถเก็บป้ายไว้เนี่ยให้ได้ในระดับร้อย สองร้อย สามร้อยไว้ก่อน
คือเราต้องคำนวณนะฮะว่าจะเอาตัวอะไร
ใช่ แล้วค่อยกลับมาเล่น
ครับ
อีกทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวคราวนี้อันนี้คือทริค คือทริคของของใจความสำคัญของเรื่องนี้เลยนะฮะ การเข้าไปเล่นให้ชนะทำยังไง การเข้าไปเล่น ให้ชนะ นะฮะให้ชนะในลูปของคู่ต่อสู้ที่เขาจัดมา ชนะทุกตาทำแบบผมที่ผมนำเสนอเนี่ยชนะทุกตาอ่าทำยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ คือขั้นแรกเนี่ยจัดทัพก่อนนะฮะ แล้วเราก็ ถอดออกนะฮะเพื่อลดค่ากำลังรบ ในส่วนของเกมนี้มันจะในส่วนของเวทีดวลเนี่ยมันจะคำนวณจากค่ากำลังรบของเราเป็นหลัก
อ่า
อ่าถ้าค่ากำลังรบของเราลดลง คู่ต่อสู้ที่มันมา อ่าเดี๋ยวดูครับผมทำค่ากำลังรบของผมลบไปแล้วอ่าต่อไปนะฮะ เราก็เข้าไปที่ ภารกิจเวทีดวลนะฮะ ปึ๊บ เราเข้าไปหาคู่ต่อสู้ ใช่ไหมฮะก็คืออันนี้จะเป็น loop เดิมอยู่เมื่อเรากด refresh คู่ต่อสู้เมื่อไหร่ปึ๊บ นะเดี๋ยวดูฮะ ค่ากำลังรบมันจะลดลงเห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมฮะค่ากำลังรบมันจะมันจะลดลงแน่ๆหลังจากนั้น เมื่อค่ากำลังรบของเราเนี่ยลดลงแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ใส่ ตัวละครของเราเข้าไป นะฮะ
อ่าลืมบอกอีกนิดนึงนะครับสำหรับการ refresh นะครับจะ refresh ได้ทุกๆห้านาทีนะครับผม
ห้านาทีใช่ ก็จะเป็นประมาณห้านาทีเนาะ อ่ะเมื่อเราจัดทีมของเรา full แล้วเราก็เข้าไปที่ เวทีการดวล
อืม
นะฮะแล้วเราก็เข้าไปหาคู่ต่อสู้ของเราเมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่าค่ากำลังรบของเราของเขาเนี่ยลดลง
แล้วก็แต้มอาจจะลดนิดหน่อย
นะฮะ อ่า
ก็ต้องลองคำนวณให้ดีๆว่าควรจะลดไปเท่าไหร่เพื่อให้ได้แต้มที่คุ้มค่าที่สุด
ใช่ ที่ผมคำนวณมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคำนวณจากเบสของตัวละครเลเวลแปดสิบอ่าซึ่งไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ เราก็คราวนี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าค่ากำลังรบของเขาลดลงเนี่ยเราก็เข้าไปทำการท้าดวลเลยปึ๊บเมื่อค่ากำลังรบลดลงคู่ต่อสู้ของเราเนี่ย ก็จะ มีกำลังรบเนี่ยที่ต่ำกว่าเราแน่นอนเรามีโอกาสชนะแน่ๆ
ครับ ครับผม
นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆอ่าไม่มีตาไหนที่เราจะแพ้ถ้าทำแบบนี้
อ่า
อ่าถือเป็นทริคนะฮะที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกันได้
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ
ใช่ ก็จะประมาณนี้ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ gang game คิด Cast นะครับ
ครับผม
อ่าพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าในส่วนของคลิปนี้ที่เราทำเนี่ย
มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นมังกรหยก
เป็น อ่าเป็น
Frontier
ใช่รวมถึงเป็นแนวทางในการเล่นเนาะ
นะครับ ครับผม
จริงๆแล้วในส่วนของข้อมูลที่เรานำนำมาเสนอจริงๆแล้วมันยังมีมากมาย
ใช่อันนี้คือเป็นแนวทางหนึ่ง
อ่า อ่าเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะฮะ
ครับผม
อ่าแล้วก็สำหรับเทปนี้นะฮะพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะยังไงฝากรบกวนนะฮะติดตามคลิปของเรานะฮะแล้วก็
ครับ อ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
รวมถึง ini three Channel ของเรานะฮะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ